นี่นะครับทุกท่าน พิพิธภัณฑ์หลวงพ่อเดิมนะครับ ต้องมีค่าเข้านะครับ แต่ค่าเข้าไม่ได้แพงนะครับ ผู้ใหญ่จะอยู่ที่ สี่สิบ บาทต่อท่านนะครับ เด็กจะอยู่ที่ ยี่สิบ บาท ถ้าเด็กเล็กเกินไปเขาก็ไม่นับนะครับ นี่นะครับทุกท่านครับ ถ้ามาเป็นหมู่คณะหรือ ยี่สิบ คนขึ้นไป ตกแค่คนละ ยี่สิบ บาทเองนะครับ
อ่าเก็บไว้เป็นที่ระลึก
อ่า นี่อาจารย์แซมนะครับ
อ่าเก็บไว้ที่ระลึก
ขอบคุณครับ ทำไมสองใบลุง
อ่ะ
อ๋อ
ครับผม
อ่าเก็บไว้เป็นที่ระลึก
เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะครับ
อันนี้หกหก
เขาเอาตามไปดู
นี่หกหก
หกสอง นี่นะครับ บัตร
ไป
บัตรเข้าชมนะครับ
ของใครอีกคนนะ
พี่พี่เอามาเกินไม่ใช่
วิธีการอะไปไหนอะ
ไม่เขาไม่เข้า เดี๋ยวเสียการจะไม่เข้า
ไม่เข้า เอาไม่ไม่เข้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ของไปเลยไม่เข้าไป
ไป ไปชมด้านในกันครับ
คุณนิตการก็ไม่เข้ามา
อ๋อนี่ไง เราต้องเปลี่ยนรองเท้าใช่ไหม หรือว่าถอด
เปลี่ยนรองเท้า ถอดดิ ถอดรองเท้านะครับทุกท่าน
อ๋อถอดรองเท้า
อุ้ย อุ้ย ร้อนเลย ไปชมด้านในกันนะครับ อุ้ย ร้อนร้อนร้อน
เก็บไว้ใช่ไหม
เออเก็บไว้เป็นที่ระลึก
นี่นะครับ ด้านในนะครับ
เอามาเอาหมดเอามาหมดยัง
อ่ะ
รวมไหม
นี่ยังรวม เดี๋ยว
อ่าเรียบร้อย
เดี๋ยว เดี๋ยวสักครู่นะครับ